สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมารีวิวเจ้าตัว Ttx คันนี้นะเพื่อนๆคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะเพื่อนตัวนี้มี สัญลักษณ์ของหน่วย ความปลอดภัยขั้นสูงสุดอยู่ด้วยนะครับตัวนี้เป็น Ttx 115 cc หัวฉีดนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นสี ดำเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนสีเขาจะออกทรงเหมือนกับ สไตล์กับเหมือน หน่วยงานการทหารอะไรสักอย่างหนึ่งนะช่างกิจก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า รถคันนี้มีอายุที่10 ปีนะเพื่อนๆ10 ปี แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือคันนี้เป็นรถมือสองนะเพื่อนๆมือสองที่ถือว่าสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับเพื่อนๆตัวเรือนไมล์ของเขาสำหรับเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆมี เข็มไมล์อยู่เพียงแค่ 1,750 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคันนี้ช่างกิจได้ไปนำออกมาจากโกดังจากสต็อกนะครับวันนี้เอามาทำความสะอาดแล้วเอามาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่าเจ้า Ttx สีพิเศษตัวนี้มีความสวยงามยังไงนะพอดีช่างกิจเห็นแล้วมัน สมบูรณ์มากไม่น่าจะเป็นรถมือสองเลยนะครับเข็มไมล์เพียงแค่ 1,700 กว่าเท่านั้นเอง ทุกอย่างยังเดิมทุกอย่างนะครับยางหน้ายางหลังยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับอุปกรณ์ตกแต่งก็ยังเป็นของเดิมทุกอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูว่า จะมีอะไรสวยงามบ้างสำหรับ Ttx คันนี้นะครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่กำลังตามหาหรืออยากได้อยู่นะครับตัวนี้มีราคาขายนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปช่างกิจจะบอกว่า มีราคาที่เท่าไหร่คันนี้เป็นมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งมือสองเดี๋ยวท้ายคลิปช่างกิจถึงจะบอกว่า มีราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูก่อนว่า ในความที่เป็นรุ่นพิเศษก็จะมีความแตกต่างจาก Ttx ที่เป็นตัวธรรมดานะเพื่อนๆมันจะมีอุปกรณ์ตกแต่งหรือมันจะมีชิ้นส่วนที่สวยงามกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นทางด้านหน้าของเขา สีตัวนี้เขาจะมี เขาเรียกว่า รุ่นนี้ช่างกิจก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นน่ะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรแต่เขาจะ มีโลโก้ของหน่วยงานทางทหารอะไรสักอย่างติดอยู่ ถ้ามอง ไกลๆก็จะออกทางเหมือนกับรถทหารนะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะออกทรงเหมือนสีไปโทนที่เป็นรถของทหารนะเพื่อนๆเป็นหน่วยงานความมั่นคงอะไรเขาสักอย่างนี่แหละช่างกิจก็ไม่รู้แต่วันนี้ สะดุดตาแล้วเห็นมันสวยดีก็เลยเอาออกมาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับเนี่ยให้เพื่อนดูรอบๆก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คันนี้เป็นมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งแต่สภาพเหมือนกับมือหนึ่งเลยนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้มีราคานะครับเดี๋ยวท้ายคลิปช่างกิจจะบอกเดี๋ยวจะพามาดูก่อนว่า ในความพิเศษของเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นทางด้านหน้าก็จะปกติเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับตัวไฟก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เป็นหลอดไฮโดรเจน2ไส้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นตัวบังโคลนของเขา ส่วนความพิเศษตัวด้านบนของเขาตัวนี้ก็จะมี เจ้าตัวนี้เพื่อนๆเจ้าตัวแฮนด์ตัวนี้ เขาจะเป็นสีทองนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นเดิมจากโรงงานนะครับแฮนด์เขาตัวนี้จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็มาจนถึงตัวจุกปลายแฮนด์ตัวนี้ก็เป็นสีทองแบบนี้นะเพื่อนๆตัวรุ่นพิเศษ แล้วก็ในตัวหน้าจอเรือนไมล์เขาก็จะมีสัญลักษณ์ Ttx ตัวนี้นะครับเป็นเฉพาะรุ่นพิเศษนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดู ตัวนี้เข็มไมล์เขาอยู่ที่ 1,795 กิโลนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น เข็มไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเพราะว่ารถคันนี้ยึดมาแล้วก็เอาเข้าจอดในโกดังเลยนะครับไม่ได้เอามาทำการ ตกแต่งอะไรทั้งสิ้นไม่ได้มาเคลียร์ไมล์นะครับนี่เป็นไมล์เดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับทางบริษัทก็ไม่ได้ทำการตลาดรถมือสองด้วยนะครับรถช่างเขียดไปลื้อไปค้นมาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับในโกดังนะครับ เนี่ยส่วนแฟริ่งตัวในตัวนี้เพื่อนๆที่ช่างกิจบอกว่าเขาจะออกเป็น ทรงเหมือนรถทหารตัวนี้เขาจะเป็นสีเขียวนะเพื่อน จะเป็นสีเขียวแต่พลาสติกแต่แฟริ่งก็จะมีการซีดการหมองตามอายุของรถนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่กุญแจก็จะเป็น กุญแจแบบนี้นะครับเปิดเบาะก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับเปิดเบาะล็อกคอทั้งล็อกนิรภัยชั้นนอกก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้นะเพื่อนๆความสวยงามและก็พิเศษตัวนี้ก็จะมีตัว แผ่นยางรองแบบนี้นะเพื่อนตัวนี้เป็นของ Ttx เลยนะครับน่าจะใส่มาตั้งแต่วันออกรถนะเพื่อนน่าจะ ซื้อของแต่งเพิ่มเลยตั้งแต่วันออกรถนะครับสังเกตสันนิษฐานนะไม่รู้เหมือนกันเพราะรถคันนี้อายุ10 ปีแล้ว เนี่ยส่วนแฟริง ตัวใต้เบาะตัวนี้จะเป็น สีออกบอลๆนะเพื่อนๆสีออกบอลๆแล้วก็จะถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นี่หน่วยงานเขา X Force อะไรเขาสักอย่างนี่แหละ Ttx เนี่ยสัญลักษณ์โลโก้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับตัวเบาะก็จะดีไซน์พิเศษนะเพื่อนๆมันจะ ไม่เหมือนกับตัวที่ไม่ใช่ตัวเป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้ เขาจะเป็นเบาะจะมีตะเข็บได้สีเขียวเย็บแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม มันจะมีได้สีเขียวเย็บแบบนี้เขาจะให้ออกโซนเหมือนโทนไปทางรถทหารนะเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านท้าย ตัวไฟท้ายไฟทั้งหมดยังเป็นแบบหลอดอยู่นะครับเพื่อนๆไม่ได้เป็น LED เนาะสำหรับเจ้าตัว Ttx เนี่ย สังเกตให้เพื่อนสังเกตอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นมือสองแล้วเพื่อน แต่ ลูกค้าซื้อไปไม่รู้ ได้ทะเบียนหรือยังยังไม่รู้นะเพื่อนโดนยึดก่อนดูสิตัวเกี่ยว ใส่ทะเบียนยังไม่มีรอยขันน็อตเลย <laughs> สงสัยทะเบียนยังไม่ได้แต่รถอาจจะโดนยึดมาก่อนนะเพื่อนนะเข็มไมล์เพียงแค่ 1,700 กับอีก95 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับ Ttx คันนี้นะเพื่อนๆนี่คือความพิเศษของเขา ส่วนนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้ายนะครับถือว่ายังสมบูรณ์เกือบ 100% นะครับคันนี้ สวยงามจะมีรอยก็เล็กๆน้อยๆนะครับถือว่า ก็สมน้ำสมเนื้อกับเจ้าตัวอายุของเขานะครับเพื่อนๆ ตัวล้อหลัง ล้อทั้งหน้าและหลังเป็นวงล้อขอบ14ทั้งหน้าและหลังนั่นเพื่อนตัวนี้ยางก็ยังเป็นยางเดิมทั้งหน้าและหลังนะเพื่อนๆถือว่ารถสภาพสวยมาก เนี่ย อาจจะมีฝุ่นมีนั่นจับหน่อยก็ตามอายุการจอดนะเพื่อนๆไม่ได้มีการ ใช้งานถือว่ายังเป็นรถใหม่อยู่ ถ้าเป็นเจ้าตัว Ttx ช่างกิจจะชอบอยู่อย่างหนึ่ง ช่างกิจจะชอบตัวโช้คหลัง มันมีขนาดที่ใหญ่ดี มันดูแล้วมันสมส่วนกับตัวรถดีนะเพื่อนถือว่า เป็นโช้คที่สวยนะครับที่เกลียวที่ใหญ่และทุกตัวแกนที่ใหญ่นะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็มันเข้ากับตัวดุมกับตัววงล้อกับตัวแข้ง สายพานมันก็เป็นสีดำมันโทนเดียวกันหมดนะครับนี่มันจะออกแบบได้ลงตัวแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย ท่านเพื่อนมองด้านข้างก็จะเห็นลักษณะแบบนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆสีนี้ถือว่า หายากนะครับ Ttx สีนี้แล้วก็สภาพแบบนี้ถือว่าหายากแล้วนะครับใครที่สนใจนะ มีราคาแต่ได้ยินราคาแล้วอย่าตกใจนะเพื่อน <laughs> อย่างว่าแหละ คนเขามีตังค์แล้วเขาไม่อยากขาย เนี่ยเพื่อนถ้ามองแบบนี้ เนี่ยสวยงามมากตัวนี้เป็น Ttx ตัวนี้เป็นรถปีผลิตของเขาอยู่ปี2555นั่นเพื่อน2555 ปีนี้65ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ10 ปีนะครับตัวนี้ประมาณ10 ปี แต่รถวิ่งแค่ 1,700 กิโลเท่านั้นนะครับ เนี่ยถังน้ำมันก็เปิดได้ แต่ก็ถือว่า มีอะไรเข้าไปอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เนี่ยลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ttx คันนี้ ส่วนเรื่องราคา บอกไปแล้วอย่าตกใจนะครับ 40,000 กับอีก 2,000 บาทเป็นไงล่ะรถเก่าแต่ราคาไม่เก่านะครับถือว่า แต่ใครที่ชอบใครที่สนใจก็ราคานี้ก็ซื้อได้นะครับก็เท่ากับซื้อรถใหม่เพราะว่าตัว เรือนตัวเข็มไมล์ตัวอะไรเขาก็อยู่แค่ 1,795 อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ ของพวกนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆแล้วแหละว่าชอบแบบไหนชอบยังไงนะครับบางคนก็มองอาจจะว่าแพงแต่บางคนก็ตามหาอยู่ก็อาจจะว่าไม่แพงก็ได้นะครับตัวนี้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าใครชอบยังไงนะครับ สำหรับเจ้า Ttx 115cc คันนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถเปิดคลิปของช่างกิจให้เจ้าหน้าที่สาขาดูแล้วก็ให้เขาติดต่อประสานงานได้เลยนะครับส่วนเรื่องของราคาที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่ ก็อาจจะ มีราคาลดลงมาอีกก็ได้นะครับตอนนี้ต้องเพื่อนๆที่สนใจจริงๆก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับราคาขายจริงๆนะครับเบื้องต้นที่ช่างกิจแจ้งไปก็เป็นราคาที่ยังคงสภาพไว้ตั้งแต่วันที่ยึดรถกลับมานะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 40,000 กับอีก 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ